ยินดีต้อนรับกลับสู่ MPV AUTO GARAGE วันนี้เราจะพาคุณไปชมรถแทรกเตอร์ที่ได้รับความไว้วางใจอย่างสูงในวงการเกษตรกรรม นั่นคือ 2025 iseki TU Series รุ่น EG 1900 รถแทรกเตอร์ขนาดกระทัดรัดแต่ทรงพลังจากประเทศญี่ปุ่น ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์งานเกษตรขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูกในไร่นาสวนผลไม้หรือการใช้งานในอุตสาหกรรมเบารุ่น EG 1900 นี้ก็ถือว่าเป็นเพื่อนคู่ใจในภาคสนามที่คุณวางใจได้อย่างแท้จริง เราไปดูรายละเอียดกันเลย เริ่มจากภายนอกกันก่อน Iseki TU Series EG 1900 มาในดีไซน์ที่แข็งแกร่งเรียบง่ายแต่ดูใช้งานได้จริงตัวถังยังคงเป็นสีน้ำเงินขาวอันเป็นเอกลักษณ์ของ Iseki แต่มีการปรับปรุงให้ดูทันสมัยมากขึ้น ฝากระโปรงหน้ามีช่องระบายอากาศใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อน ไฟหน้าถูกอัปเกรดเป็นแบบฮาโลเจนที่ให้แสงสว่างชัดเจนมากขึ้น เหมาะสำหรับการทำงานในช่วงเช้าตรู่หรือยามค่ำคืน โครงสร้างตัวรถผลิตจากเหล็กคุณภาพสูง ทนทานต่อสนิมและการสึกหรอรวมถึงเฟรมและบังโคลนที่กว้างและแข็งแรง รองรับการใช้งานในพื้นที่ขรุขระหรือเนินเขาได้ดี มาดูส่วนภายในหรือบริเวณที่นั่งของผู้ใช้งาน จะเห็นได้ว่ารุ่นปี 2025 นี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของความสะดวกสบายอย่างมาก เบาะนั่งกว้างขึ้นพร้อมระบบโช้คอัพที่ช่วยลดแรงกระแทก ปรับระดับได้เพื่อลดความเมื่อยล้าในการใช้งานเป็นเวลานาน คันโยกต่างๆ ถูกจัดวางไว้อย่างเหมาะสมใช้งานง่าย และไม่ต้องเอื้อมมือมากแผงหน้าปัดแสดงผลแบบผสมดิจิทัลอนาล็อก แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งระดับน้ำมันชั่วโมงการใช้งานอุณหภูมิและรอบเครื่องยนต์นอกจากนี้ยังมีช่องเสียบไฟ 12V สำหรับชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เล็กๆ อีกด้วยระบบควบคุม 3 จุดด้านหลังสามารถปรับความลึกได้แม่นยำมากขึ้น ในด้านสมรรถนะ Iseki EG 1900 โดดเด่นอย่างแท้จริงมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบให้กำลังประมาณ 18-20 แรงม้าเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปในฟาร์มขนาดเล็กถึงกลาง เครื่องยนต์ผ่านมาตรฐาน Tier 4 ประหยัดน้ำมันและปล่อยควันต่ำระบบเกียร์มีให้เลือกถึง 8 เกียร์เดินหน้าและ 8 เกียร์ถอยหลังทำให้ปรับความเร็วได้หลากหลายตามงานที่ต้องการ ระบบ PTO Power Take Off ให้แรงบิดที่เสถียรรองรับการใช้งานกับอุปกรณ์ต่อพ่วงหลายประเภท ทั้งโรตารี่เครื่องพ่นยาหรือแม้แต่ชุดตักด้านหน้าและที่น่าประทับใจคือรัศมีวงเลี้ยวแคบเหมาะมากสำหรับสวนผลไม้หรือพื้นที่จำกัด อีกหนึ่งจุดแข็งคือความประหยัดน้ำมัน รุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้เชื้อเพลิงน้อยลงในขณะใช้งานต่อเนื่อง เสียงเครื่องยนต์ก็เงียบลงด้วยการปรับปรุงท่อไอเสียและโครงสร้างหุ้มเครื่องใหม่ ช่วยลดความเหนื่อยล้าเมื่อต้องใช้งานนานๆ สำหรับราคา 2025 iseki TU Series EG 1900 จะอยู่ในช่วงประมาณ 300,000 ถึง 360,000 บาท หรือประมาณ 8,500 ดอลลาร์ถึง 10,000 ดอลลาร์ USD ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและนโยบายภาษีในแต่ละพื้นที่ หากมีการสนับสนุนจากรัฐบาลราคาก็อาจถูกลงอีกเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มแรงม้าเดียวกันแล้ว EG 1900 ให้ความคุ้มค่าทั้งในเรื่องความทนทาน การดูแลรักษาง่ายและอะไหล่ที่หาง่าย ดังนั้นถ้าคุณกำลังมองหาแทรกเตอร์ขนาดกระทัดรัดที่ครบเครื่อง ทั้งกำลังแรงบิดความสะดวกสบายและความคุ้มค่า Iseki TU Series EG 1900 ปี 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม MPV Auto Garage